แม้ว่าภูเก็ตจะเป็นจังหวัดที่สร้างรายได้สูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับ แต่สิ่งที่สูงตามไปด้วยมันกลับเป็นความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะในกลุ่มประชากรแฝงนะครับ โดยพบว่าหลายคนเนี่ยต้องอยู่แบบไร้บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เข้าไม่ถึงสิทธิขั้นพื้นฐานครับ จึงเป็นสิ่งที่พวกเขาก็คาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่นำโดยพรรคก้าวไกล แล้วก็ครองเก้าอี้สสได้ทุกเขตในจังหวัดภูเก็ตจะเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้นะครับ นี่คือชีวิตส่วนหนึ่งที่คุณติชิลาพุทธสารพันธ์ได้ไปเห็นมาครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้องต้มจนเปื่อย คือมื้อเย็นของนายสมชายดับผ่อง เพราะเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งโคนลิ้น อาหารเหลวจึงเป็นสิ่งเดียวที่รับประทานได้ วันนี้โชคไม่ดีนัก ฝนตกหนัก น้ำจึงรั่วซึมเข้ามาท่วมหน้าบ้าน และในบ้านเช่าที่มีพื้นที่ไม่กี่คืบ เพราะของเก่าจากการรับซื้อกองเกือบเต็มในบ้าน อาการป่วยของนายสมชายทำให้ไม่สามารถพูดออกเสียงได้ นางนารีรัตน์มากพงศ์ภรรยาจึงบอกเล่าถึงชะตากรรมของสามีที่ย้ายมาจากจังหวัดระยองนานหลายสิบปีเพื่อมาทำงานในจังหวัดภูเก็ต บัตรประชาชนก็หายไปนานแล้ว จึงเข้าไม่ถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล
เพราะว่าเรายังเป็นหนี้โรงพยาบาลอยู่เราก็ไม่กล้าไปใช่ไหมลูก ทีนี้เราก็ต้องซื้อยามากินอยู่เองแบบนี้เพียงมันเทาไป ทีนี้ถ้าแกได้บัตรมาใช่ไหมแกก็พอได้เอาสิทธิ์ ไปรักษาเพราะแกมีบัตรประชาชน ทีนี้ป้าก็หาอยู่คนเดียวลุงแกก็ไม่สบายแกก็ทำอะไรไม่ได้กินแกก็กินไม่ได้แกหยอดแต่น้ำก็ต้มลูก
ตั้งแต่จำความได้ก็กลายเป็นคนไร้ตัวตนในทะเบียนราษฎรสำหรับนางสาวสายฝนศูนย์วงที่ออกได้รับซื้อของเก่าหลังพ่อได้ทิ้งไปจนไม่รู้จะเริ่มต้นที่จะขอบัตรประชาชนเพื่อให้เข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างไรเพราะไม่เคยเรียนหนังสือ ทำให้แม้แค่ค่าคลอดลูกก็ยังต้องผ่อนจ่ายโรงพยาบาลแต่ก็ไม่โหดร้ายไปกว่าลูกที่คลอดแล้วก็ยังไม่มีบัตรประชาชนเช่นกัน
ตอนนี้ลูกอายุ14 ปีแล้วค่ะ
ลูกก็ไม่มีบัตรเหมือนกันเราก็ไปแจ้งเกิดลูกไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ เหมือนกันค่ะ ก็อยู่เหมือนคนไม่มีไร้สิทธิ์อะค่ะ
แม้จะมีน้องสาวที่อยู่บ้านติดกันพร้อมยืนยันว่าเป็นพี่และเคยมีชื่อในทะเบียนบ้านของตัวเองก่อนจะถูกโอนไปยังทะเบียนบ้านกลางเพราะออกจากบ้านในจังหวัดตรังและบัตรประชาชนหายไปนานแล้วเจ้าหน้าที่จึงแจ้งให้นางสุวรรณคชไกลต้องกลับไปเดินเอกสารขอถอนชื่อออกจากทะเบียนบ้านกลางและทำบัตรใหม่ที่บ้านเกิดในจังหวัดตรังเท่านั้นแต่รายได้ที่มีแค่ไม่กี่บาทและการเดินเหินที่ไม่ถนัดวันนี้จึงยังอยู่ในสถานะไร้ตัวตน
สู้ไปได้ว่าปนั้นเนี่ยนะคนเราต้องสู้ แบบว่าเดือดร้อนอะไรอย่างก็ไปโรงพยาบาลก็ต้องเรียกเอง ไอ้ไรๆก็ต้องนั่นเองตอนนี้ดีอย่างเดียวไม่ต้องเจ้าบ้านอยู่บ้านบริษัท ดีอย่างเดียวนั้นนะตอนนี้ แต่ถ้าเจ้าบ้านกันไปไม่รอด
มันไม่มีพยานไปครับ ต้องหาคนแบบที่ว่าเป็นข้าราชการนะสองคน
ไปเซ็นให้
ครับ มันไม่มี แค่นั้นแหละ
แล้วทำไมเขามีบัตรเก่ายืนยันแล้วทำไมเขาไม่ทำให้ใหม่
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องเอาข้าราชการค้ำมัน นั่นแหละ
แล้วทีนี้พอเรามีบัตรเก่าเราสามารถเอาไปทำงานเอาไปยืนยันอะไรได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ มันครับเป็นก็เป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรบัตรมัน
หมดอายุ
ครับ เป็นบัตรเก่าหมดอายุนานแล้วอะ ก็ทำอะไรไม่ได้
กลุ่มคนเปราะบางในชุมชนประชาอุดมอำเภอเมืองภูเก็ตที่ไร้บัตรประชาชนมีไม่ต่ำกว่า 5-6 คนจากจำนวนประชากรในชุมชนที่อยู่อย่างแออัดประมาณ 700 คนซึ่งส่วนใหญ่บัตรประชาชนหายหรือเสียหายจากน้ำท่วมและไม่ได้ไปติดต่อขอทำบัตรมานานหลายสิบปีแล้วบางคนมีบัตรเก่าหมดอายุมานานแต่เมื่อกลับไปขอทำบัตรใหม่ชื่อของหลายคนก็ถูกโอนไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางแล้วจึงต้องกลับไปทำที่บ้านเกิด หรือในบางกรณีก็ต้องมีคนเซ็นรับรองให้หรือต้องพิสูจน์ DNA กับคนในครอบครัวซึ่งทั้งหมดล้วนมีค่าใช้จ่าย แต่รายได้ที่มีไม่กี่บาทต่อวันการต้องหาเช้ากินค่ำการไม่รู้หนังสือทำให้หลายคนตกอยู่ในสภาพนี้ โดยในจังหวัดภูเก็ตมีชุมชนลักษณะนี้ไม่ต่ำกว่า 20 ชุมชนแต่ละชุมชนก็จะมีคนที่มีปัญหาคล้ายกัน 4-5 คนสะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำของคนบนเกาะที่ได้ชื่อว่าสร้างรายได้เป็นอันดับต้นๆของประเทศ การลดความเหลื่อมล้ำที่เป็นหนึ่งใน 23 หัวข้อที่อยู่ในร่างบันทึกข้อตกลงร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลหรือ MOU ของ 8 พรรคการเมืองทำให้หลายคนหวังว่าจะไม่กลายเป็นผงแป้งในตะแกรงกรองเหมือนเช่นที่ผ่านมา ติชิลา พุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน